สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพูดถึงข่าวที่สร้างกระแสไปทั่วโลก เมื่ออดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์กล่าวชื่นชมคนไทยว่าเป็นชนชาติที่ฉลาดที่สุดในโลก และยอมรับว่าไทยมีศักยภาพด้านยุทธศาสตร์และ Soft Power ที่หลายประเทศยังไม่เข้าใจ คำพูดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะทรัมป์เป็นผู้นำที่พูดจากประสบการณ์ตรงในการเจรจากับประเทศต่างๆทั่วโลกเขาเคยกล่าวในงานสัมมนาเศรษฐกิจว่า ผมเคยพบผู้นำไทยและต้องยอมรับว่าพวกเขาฉลาดมากมีความคิดเป็นระบบและเข้าใจการต่อรองได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไปชาวโลกเริ่มหันมามองประเทศไทยในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่ประเทศท่องเที่ยวหรือดินแดนรอยยิ้มอีกต่อไปแต่คือประเทศที่มียุทธศาสตร์ซ่อนอยู่หลังความเรียบง่าย หลายคนอาจไม่รู้ว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาไทยกำลังสร้างอิทธิพลแบบใหม่ที่เรียกว่า Soft Power ยุทธศาสตร์ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องอาหารเพลงหรือวัฒนธรรมแต่เป็นเกมทางเศรษฐกิจการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก ไทยใช้จุดแข็งของตัวเองอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งศูนย์กลางภูมิภาคอาเซียน ระบบขนส่งที่เชื่อมโยงทั้งจีนลาวมาเลเซียและเมียนมาไปจนถึงการเปิดประเทศรับการลงทุนจากทั้งสหรัฐอเมริกา และจีนในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่ทั้งสองขั้วต่างต้องการเป็นพันธมิตรเพราะใครที่ได้ไทยอยู่ข้างก็จะมีจุดยุทธศาสตร์ครองใจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในมุมมองของทรัมป์เขาเคยกล่าวไว้ว่า ไทยเป็นประเทศที่รู้จักเลือกจังหวะ แอลเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศได้อย่างสมดุลที่สุด นั่นคือสิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างจากประเทศอื่นในภูมิภาค Soft Power ของไทยไม่ได้อยู่แค่ในวัฒนธรรม แต่ยังอยู่ในการควบคุมภาพลักษณ์ของประเทศผ่านการท่องเที่ยวอาหารไทยภาพยนตร์และแม้แต่การส่งออกสินค้าเชิงอารมณ์อย่าง รอยยิ้มไทย ที่ทั่วโลกจดจำได้ สิ่งที่น่าสนใจคือขณะที่ประเทศมหาอำนาจแข่งขันกันด้วยอาวุธและเทคโนโลยี ไทยกลับใช้ พลังของความนุ่มนวลในการสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจและความร่วมมือทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นแนวทางที่ทรัมป์ยกย่องว่า ฉลาดเกินคาด เขากล่าวว่า คนไทยมีความเข้าใจในเรื่องเวลา พวกเขาไม่รีบแต่ก็ไม่พลาดจังหวะสำคัญนั่นคือคุณสมบัติของชนชาติที่มีปัญญา ในทางยุทธศาสตร์ไทยกำลังเดินเกมใหม่ที่โลกเริ่มจับตามอง ตั้งแต่การเจรจาทางเศรษฐกิจร่วมกับรัสเซีย การขยายความร่วมมือกับจีนและในขณะเดียวกันก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาได้อย่างแนบเนียน นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ยุทธศาสตร์สมดุลเชิงอำนาจ หรือ strategic balancing ซึ่งเป็นแนวคิดที่ใช้โดยประเทศมหาอำนาจระดับโลก เช่นอินเดียและตอนนี้ไทยเองก็กำลังใช้แนวทางเดียวกันอย่างชาญฉลาด ในมุมของเศรษฐกิจ Soft Power ไทยยังแผ่ขยายผ่านแบรนด์ระดับโลกอย่าง มวยไทยอาหารไทยและอุตสาหกรรมบันเทิงซึ่งสร้างรายได้มหาศาลต่อปีรายงานของกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า มูลค่าเศรษฐกิจ Soft Power ไทยสูงกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทต่อปีและมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ ก็เริ่มเห็นว่าไทยไม่ใช่แค่ประเทศกำลังพัฒนา แต่คือประเทศที่รู้ว่าจะใช้ทรัพยากรทางวัฒนธรรมให้กลายเป็นพลังทางเศรษฐกิจได้อย่างไร ในวงการเทคโนโลยีเองไทยก็กำลังกลายเป็นฐานการผลิตใหม่ของหลายบริษัทสหรัฐอเมริกา ที่ย้ายฐานจากจีนมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สะท้อนให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือในสายตานักธุรกิจระดับโลก การที่ทรัมป์ออกมายอมรับความฉลาดของไทย อาจไม่ใช่แค่คำชมแต่เป็นสัญญาณทางการเมืองอย่างหนึ่ง ว่าสหรัฐอเมริกาเองก็มองเห็น คุณค่าทางยุทธศาสตร์ของไทยในภูมิภาคนี้และต้องการรักษาความสัมพันธ์ไว้ เบื้องหลังคำพูดนี้ยังมี เกมลับ ของซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังถูกเล่นอย่างเงียบๆไทยใช้การทูตเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมแทนแรงกดดันทางทหาร สร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่น่าเชื่อถือ ปลอดภัยและเปิดกว้างต่อทุกฝ่าย นั่นคือเหตุผลที่สื่อระดับโลกหลายแห่งเริ่มเรียกไทยว่า Switzerland of Asia ประเทศที่วางตัวเป็นกลางแต่มีพลังในการต่อรองสูงในทุกเวทีระหว่างประเทศ สำหรับคนไทยคำพูดของทรัมป์ถือเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าคนทั่วโลกเริ่มเห็น คุณค่าในความเป็นไทย มากขึ้นไม่ใช่แค่ความน่ารักหรือมิตรภาพ แต่คือความฉลาดในการคิดวิเคราะห์และสร้างโอกาส ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในปัจจุบันถูกประเมินว่ามีมูลค่าทางการตลาดเทียบเท่ากับ งบประมาณประเทศขนาดกลางในยุโรป ซึ่งถ้าพัฒนาและวางแผนต่อเนื่อง อาจสร้างรายได้กว่า สอง ล้านล้านบาทต่อปีภายในปี สองพันสามสิบ เมื่อมองในภาพใหญ่ จะเห็นได้ชัดว่าไทยไม่ได้อยู่เฉยแต่กำลังเดินหมากสำคัญในเกมอำนาจโลกอย่างเงียบๆผ่านความร่วมมือกับหลายประเทศทั้งจีน รัสเซีย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และตะวันออกกลาง ยุทธศาสตร์ของไทยคือ ไม่เลือกข้างแต่เลือกอนาคต นี่คือแนวคิดที่กำลังทำให้ไทยกลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งใหม่ของเอเชีย ในปี สองพันยี่สิบหก ไทยคาดว่าจะเปิดตัวโครงการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติอย่างเป็นทางการซึ่งมีงบประมาณเริ่มต้นกว่า สามหมื่น ล้านบาทครอบคลุมทั้งด้านภาพยนตร์ดนตรีกีฬาวัฒนธรรมและเทคโนโลยีเพื่อผลักดันแบรนด์ไทยสู่ตลาดโลก การลงทุนนี้ไม่ใช่เพียงการโฆษณาประเทศ แต่คือการวางรากฐานทางเศรษฐกิจในยุคที่พลังอ่อนนุ่มอย่างซอฟต์พาวเวอร์สามารถสร้างผลกระทบได้มากกว่ากองทัพ ทรัมป์อาจพูดเพียงไม่กี่ประโยคแต่เบื้องหลังคำชมนี้คือการยอมรับว่า ไทยมีความสามารถที่จะคิดเกม ระดับโลกได้และนั่นคือสิ่งที่ประเทศมหาอำนาจทุกชาติเริ่มสังเกตเห็น คำถามคือ ไทยจะใช้โอกาสนี้อย่างไร จะสามารถเปลี่ยนคำชมให้กลายเป็นพลังแห่งการพัฒนาได้หรือไม่ และจะรักษาสมดุลระหว่างอำนาจโลกที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดในภูมิภาคเอเชียนี้ได้อย่างไร คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับคำพูดของทรัมป์ครับ คุณเห็นด้วยไหมว่าไทยคือชนชาติที่ฉลาดที่สุดในโลก ทั้งในเชิงวัฒนธรรมและยุทธศาสตร์ ฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เชิงลึกเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ยุทธศาสตร์และเกมอำนาจโลกที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของประเทศไทยครับ